สำบายดีพี่น้อง <coughs> มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนเนาะ อยู่ที่นาพ่อน้องมินนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่วงค่ำๆ บ่าวใจก็มาคือเก่าพี่น้อง เพิ่นทันได้เมือ เพิ่นใกล้สิเมือแล้วแหละเพิ่นว่า
เมือเบิดนี่คือสิ
ใกล้สิเมือแล้วบ่
เออ เบิดนี่สิได้เมือแล้ว
<laughs>
สิได้เมือเอางัวก่อน
เออ งัวเพิ่นหลายเนาะเพิ่นว่า
งัวเฮาบ่หลาย
<laughs> ว่า ผู้มีงัวมีหม้อก็เมือก่อนเนาะ ยังแต่ผู้ทันได้มีงัวมีหม้อเนาะบัดนี้ ยังทางนี้ก็ยังสามสี่คน
บ่าวขวัญก็สิได้กลับคือกันแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สบายดีป้าลุง สบาย
สิได้กลับเบิดแล้วเนาะ
สวัสดี
<laughs> มันค่ำแต่ว่าตะเว็นมันแดดเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง <laughs>
4 โมงแล้วก็ยังอันนั้นเนาะ
แม่น
4 โมงถูกขาแล้ว เดี๋ยวยังบ่ทันตก จักโมงว่าบุญเพ็ง
บ่าย 2 บ่าย 3
ประมาณ เบิ่งโมงบ่ได้ อัน
หน้าเฮาอยู่มีแต่ไม้ทำได้
เออ มันบังเด้
4 โมง 4 โมง 40 ทันได้ฮอด 5 โมงอยู่
เกือบเข้า 5 โมงแล้ว
เออ 4 โมง 40 ไฮ่นายังสองไฮ่พี่น้องเอ้ย พอดีค่ำๆ พู้นแหละเนาะ สาวมวย
สาวเพ็งเลยเป็นคิวที่สาม
<laughs> สาวมวยก็มา คือเก่า อดทนสู้ทนไปนำกันพี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนา
สิให้น้องมวยเมือพร้อมบ่าวบุญเพ็งพี่น้องเอ้ย ว่าได้น้องมวย
<laughs> บอกวันสิเพ็ญก่อนบ่
ฮู้แล้ว ฮู้แล้วอันว่าบ่าวขวัญชัยสมวยเมือพร้อมบ่าวเพ็งย้อนหยัง เออ สิให้เพิ่นลกกาเช้ามัดติดหนี้
เออ เพิ่นติดหนี้กล้าเขาพี่น้องเอ้ย
ผัวดีคืออีหยังนี่
เออ
ก็ไปอยากมาดึงกล้า
<laughs> เพิ่นเมือเพิ่นยังสิแว่ลกกล้าใส่หนี้เขาเพิ่นว่า <laughs> กลับแล้วเนาะ เคยลาก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันค่ำแล้วเด้
พี่น้อง
<laughs> พ่อน้องมินนี่
คลิปอำลาบ่
เพลงกะแนมทางกันเลยบาด
บายดียามแลงๆ พี่น้อง
เออ อากาศบ่อยากอันอำนวยความสะดวกบ่ได้เนาะ
ตอนแลงเวิร์กบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แต่เก่าซ้ำนี่มันก็แดดห่วยเนาะ อ่อนแล้ว
ถ้าแม่นครึ้มคือแต่เช้าก็โอ้ยเจ้า
เออ แม่น
แดดขนาดตอนบ่ายนะ
ยังสอง สี่ หกคนพี่น้องเอ้ย สู้ไปนำกันพี่น้อง ยามมื้อแลง
หกถึงตากล้อง
เออ หกถึงตากล้องพี่น้องเอ้ย
ตกไหลตากล้อง
<laughs> ไล่อันแรกเนาะ <laughs> ตากล้องก็หาก็ขึ้นมาแต่ดำนาเมื่อกี้นี่
กล้องก็ดำจนจักสิว่า
เออ
บ่แม่นสิบ่อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย ตากล้องหาก็ขึ้นนะฮะ
หาขึ้นมาแต่ดำนาแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ต้มยังติดมือบ่
<laughs> เช็ดแน่อยู่ เขาจะมันก็สิเปื้อน <laughs> เช็ดแต่มือแหละ
ว่าแล้วบ่าวบุญเพ็งก็ยากลูกยากเมีย
พ่อลูกสองพี่น้องเอ้ย ก็แนวนี้แหละ ก็ยากแน่เป็นธรรมดา เมือค่ำหลายก็ตักน้ำตักในเนาะ
เราเมือค่ำหลายก็เมียฮ้าย
เออ ผู้ที่สนแลงสนง่ายกับผู้ที่ยากอีกพี่น้องเอ้ย
บ่าวขวัญคือกัน
เดี๋ยวก็สิได้พากันกลับแหละพี่น้องเอ้ย ซอยพ่อน้องมินนี่คือสิแล้วไฮ่นี่จีดอกพี่น้อง
แล้วไฮ่นี่ได้เฮ้ย ไฮ่
เออ <laughs> แล้วอยู่ดอกเนาะไฮ่นี่เนาะ คือสิแล้วพี่น้องเอ้ย ว่า <laughs> มื้ออื่นก็เฮาคือเก่านะ <laughs> มื้ออื่นก็คันมาก็ว่าเห็นพี่น้องเอ้ย คันอยู่ดีมีแฮง พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> จังว่าแล้วมันเว้าบ่ได้เนาะ เรื่องของหมู่นี้ แต่เมียข่อยว่าสิมานำกันแท้ๆ บัดสิมาเพราะว่าเจ็บ เพราะว่า เออ เพิ่นได้มาแต่ไสเนาะอันนี้เนาะ ลอยว่าซั่น <laughs> เพิ่นได้แนวเสริมพลังพี่น้อง เสริมพลังยามนี่ห้วย ได้หยังก็แซ่บอันนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ แซ่บแล้วเวลา <laughs> จังว่าเพิ่นลืมอีหยังเนาะ <laughs> พอใจเพิ่นกลับลงมาอีกพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิมาเอาหยัง สงสัยมีแนวลืม บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ <coughs> 5 โมงยังแหละ 5 โมงยัง 10 นาที
5 โมงยังแล้วบ่ บ่าวเพ็ง
แม่น
ตะเว็นคือลงไวแท้พี่น้อง
<laughs>
ยามเวียกก็ลงไว
เพิ่นยามเกี่ยวข้าวนะค่ำไว
แม่น
ยามนี่นานค่ำแน่อยู่ยามนี่
น้ำต่อพี่น้องเอ้ย
มีพลังแล้วเพิ่นว่า เพิ่นได้หมากแตงกวา
บ่มีสารเคมีพี่น้องเอ้ย ปลูกเอง แม่น้องมินนี่เพิ่นปลูก
เพิ่นปลูกไว้โดยเฉพาะบ่
ปอกว่า ปลูกไว้ต้อนรับทีมงานพี่น้อง
แน่
ไว้ทีมงานเติมพลังยามอันนี่แหละ ยามเมื่อยๆ นะ
ยามท้องว่างเนาะ
ยามท้องว่างพอได้เติมเล็กๆ น้อยๆ พอได้มีแฮงเนาะ
<laughs>
คันบ่มีแนวเติมจักดี้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ได้เติมเบิดทุกผู้ทุกคนอยู่บ่เมื่อกี้เนี่ย
ได้เติมอยู่
เต็มถังปานใด
<laughs> เคิ่งถังบ่
มันหมดบ่หรือใด
เต็มถัง
เอาเมื่อวานนี่เก็บ วานนี้เก็บเมือฝากทางโนนสูงก็บ่แม่น 10 หน่วยพุ้นบ่
เออ
แล้วก็มันก็ขึ้นตอนเที่ยงนี่ก็แปด วานนี่ประมาณ 10 ปลายหน่วยวานนี่
นี่ก็ได้กินส่ำนั้นแหละเนาะ อันหมากแตงคู่เดียวนึงเนาะ
แตงคู่เดียว ได้กินส่ำนี้แหละ
กรอบคักขนาดเลย คือสิพ้อน้ำขนาดเลย
กรอบบ่
เออ กรอบคัก
ฝนตกหว่างช่วงนี้ว่าหันน่ะเหี่ยวได้
บ่ กรอบคัก
บ่มีน้ำสิหด วิดน้ำหด
แต่ว่ามันบ่อยากเต็มถังปานใดนะ มันกรอบคัก ก็แม่นมันอันนั้นนี่ก็หัว
ต้องปิดหลายเลยนะ ก็เลยบ่หลายปานใด
อันนี้ฮะก็ยังเป็นเบี้ยนี่ ปลูกอยู่บ้าน <laughs> จักยามใดแหละสิได้กิน
ปิดถึงบ้านเด้
อยู่สวนนะ
ทันได้เป็นหมากเด้น่ะ ฮะก็ลามเครือ
แตงหยัง
แตงหยังแบบของชู
แตงจริง
เออ แตงจริงบ่เขาเอิ้น
ใหญ่แล้วเด้ฮะ เออ มันใหญ่แล้ว แตงขี้ไก่เลย
เออ
บ่แม่นหมากแตงอัน
เดี๋ยวจำแขน
บ่เดี๋ยวบ่แม่นแตงกวาได แตงขี้ไก่เด้นี่นะ แตงแซงอันนี้
เดี๋ยวแตงยากเอา
แก่หลายมันบ่แซ่บเนาะหมากแตงนี่เนาะ
บ่แม่นหมากแตงย่าน
มันต้องกินอ่อนๆ
เขากินเลยนะฮะ เบิดใหญ่แล้ว ถ้าจะปาไว้มื้ออื่นมื้อฮืนคือว่าแก่แล้วฮะ กินที่แล้วฮะ
นี่พี่น้องเอ้ย
ปาไว้มื้ออื่นมื้อฮืน โอ้ แก่แล้วฮะ ข้างในมันแก่แล้วกินก็บ่แซ่บ ตำมือฮะบ่เดี๋ยวนี้ ลายเสือเห็นไหม ก็ใหญ่กว่าเก่าอยู่วะ
ใกล้สิแล้วไฮ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกประมาณพู้นละหน้าคือสิแล้วเนาะ
หัวอาหารน่ะยังห้ำเบิด เจ้าให้กินบ่บัดนี้ บ่ใหญ่แล้ว
ก็เหลือ
คือว่ามันกินหญ้า
สี่ห้าหน้านาพี่น้องเอ้ย ไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเดือน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้องเดือนแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งยามดำไฮ่ดำนายามมื้อแลง อากาศดีๆเนาะ ตอนนี้ก็อากาศดีแหละ แดดอ่อนแหละ
แดดอ่อนเลยพี่น้อง พอดี ยาวๆ
ถ้ารับชมช่องน้องมวยตอนมืด
<laughs> ถ้ารับชมช่องน้องมวยตอนมืดๆ เพิ่นสิไต้โคมถ่ายพี่น้องเอ้ย ถ้ารับชมได้เนาะ คลิปต่อจากนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง